ขอความดีงามจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้ดูได้ชมได้ติดตาม ได้ อนุโมทนาสาธุการในกิจกรรมของพระภิกษุสามเณรวัดพิชยญาติการามหรือวัดพิชยญาติ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็ได้ชักชวนพระภิกษุสามเณร วัดพิชยญาติส่วนหนึ่งได้มาทำความสะอาดนะ วัดวาอารามนะ ดังที่ธรรมภาพได้พูดอยู่ทุกวันนะ โดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่อยากจะให้พระภิกษุสามเณรนะส่วนหนึ่งได้ นะได้ออกนะได้เอ็กซ์ไซส์นะได้เป็นการบำบัดนะให้ออกกำลังกายนะด้วยการทำความสะอาดแบบนี้ ประการที่สองก็เป็นการปลูกฝังให้พระภิกษุสามเณรนะมีจิตอาสา นะที่จะนะได้ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นคณะเป็นทีม และประการที่สามก็เพื่อที่จะให้ นะพระภิกษุสามเณรเนี่ยได้นะ ขับนะนะความขี้เกียจ นะจะเรียกว่าปฏิบัติธรรมนั่นเองนะฮะไล่ความขี้เกียจ นะออกมาแล้วก็นำ นะความอดทนนะขันติเหล่านี้ให้ออกมานะออกมาใช้ ก็ถือว่าได้เป็นการประพฤติปฏิบัติธรรมส่วนหนึ่ง การทำงานแบบนี้งานมีสองอย่างก็คือนะงานที่มีโทษแล้วก็งานไม่มีโทษ นะภาษาบาลีใช้คำว่ากัมมะนะคือเขาเรียกว่าอนวัชกรรม แล้วก็ วัชกรรมนะอนวัชกรรมก็คือกรรมไม่มีโทษนะวัชกรรมก็คือกรรมที่มีโทษนะมีสองประการ การได้ทำงานแบบนี้นะถือว่าเป็นการงานที่ไม่มีโทษ นะนำประโยชน์มาให้การทำงานอย่างนี้เราท่านทั้งหลายทราบดีอยู่แล้วว่า สามารถทำได้ถึงสามทางก็คือทางกายทางวาจาและทางใจ นะดังนั้นก็ฝากนะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นะไว้ให้ได้อนุโมทนาสาธุการกับกิจกรรมดีๆของวัดพิชัยญาติขออนุโมทนานะต่อพระภิกษุสามเณรวัดพิชัยญาติทุกรูปนะที่ได้ ออกมาร่วมด้วยช่วยกันนะแม้ว่า นะทุกๆวันจะมีแดดหรือไม่มีแดดนะก็ออกมานะร่วมด้วยช่วยกันอย่างนี้และก็ต้องขออนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ดูได้ชมแล้วก็อนุโมทนาขอพลานิสงส์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ จงเป็นปฏิภรณ์ให้ท่านทั้งหลายจงประสบไปด้วยความดีงาม นะปราศจากทุกโศกโรคภัยนะฮะแล้วก็ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นะ ทุกท่านทุกคนและขอท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขทั้งกลางวันและกลางคืนขอเจริญพร